สบายดีพี่น้อง กลับมาแล้วก็สิพากันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเด้อพี่น้อง พากันหิวข้าวไปตั้งแต่ 11 โมงบ่ได้กินข้าวเนาะอ้น เอาสิ เฮาก็สิตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาสับบักหุ่ง มาตำบักหุ่งกับทอดแมงจักจั่น ทอดปลา อ้นเฮ็ดสู่กิน
ติดเสาเลยบ่นะ
ตำบักหุ่งนี่แหละ อาหารหลักๆ ของเฮาพี่น้องเอ้ย
ติดเสาเลยเหรอวะ เออ ใครในอ้นเสา
แปะเสา เอาเสาตัวนี้เป็น
เบิ่งคลิปนางอ้น
เออ เอาเสานั้นเป็นหลักเลย
งานเพิ่นก็อันนั้นสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ถอกเงินถอกคำเรียบร้อย
หมดในกระเป๋าเลยนะ
เบิดในกระเป๋าแล้ว เอาในกระเป๋าให้ พอแต่งตัวละหล่อหาเงิน
นะพี่น้องเด้อ ดูดิ แทกไปฮอดพุ่น ไปนำไปเบิ่ง
เออ ให้นางทองขั่ว นางทองเลิกโรงเรียนมาแล้วก็พอดีมาเฮ็ดสุด เฮ็ดของกินสู่กินนี่พี่น้องเอ้ย น้องนัดไปหับเอาน้องลุง น้องนัด
ให้ตัดต่อคลิปอยู่เด้อเจ้า
เออ ตัดต่อโลด เป็นหยังดอก
เสียงดังคน
เขาสุกฮู้จักเด้แดงมันน่ะ
สุกโอเคเนาะ ข้อยว่าเนาะ มันใช้ง่ายเด้ออ้น เออ มันใช้ง่ายเด้อ ทางนี้เด้อ ข้อยว่า
เขาก็ว่าอยู่
โอเคอยู่ เขาเป็นผู้ชาย เขาใส่เขาปุบปับปุบปับก็คือว่า โอเค แล้วก็
เขาก็ไปหาก็เขาเห็นเพิ่งเขาแหละ
เออ แม่นความได้ คันสิเว้าแหละ
เพิ่งเขาแหละ
มื้อหน้าเฮาไปเนาะ ดินเขากับดินเจ้า แล้วก็ไป แล้วก็ซื้อเบียร์เลี้ยงเขาแหน่จักเล็กจักน้อยเนาะ คนละอันนะ คนละสามขวด ห้าขวดเขาว่ากันเนาะ ฮ้องเขามากิน สุกไอ้นึกฮ้องเขามากินนะ อีต้นเรา เราผู้เป็นเจ้าของดินนะ เอาหมากหุ่งนี่ไปยวกสู่เขากินเนี่ย หุ่งข้าวปุ้น
กูออกก่อนเป็นยังไง ไปว่าได้
อันนั้นเรียกว่ามาสัก
ก็เห็นเราย่ำหมากหุ่งก็เลยอยากกิน
อยากเนาะเขาเจ้า สับหมากหุ่งเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาทอดแมงจักกะจั่นเด้อพี่น้องเด้อ กินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ขั่วใส่หัวสิงไค ใส่ผงนัว ใส่คนอร์ ผงนัว เออ ใส่ลงไป น้ำแห้งเฮาก็สิเอาน้ำมันใส่พี่น้อง หิวข้าวแฮงกับนางอ้นสองคนนะ พากันหิวข้าวจนลายตาเนี่ย เห็นหยังก็อยากไปหมดพี่น้องเอ้ย น้องนัดมาทอดให้โตเด้อจ้ะพี่น้อง น้องนัดทอดกรอบๆ เด้อลูก
ไปดีจ้า
ให้เพิ่นทอดให้กินต่อเนี่ย ทอดจักกะจั่นแซ่บๆ มันจักกะจั่นยังได้กินอยู่เนาะ
ยัง
ของนางอ้นนึ่งไว้
ของอัน
ของนางเฟิร์นเนาะ
แม่นแหละ ของเสี่ยวข่อย
ของเสี่ยวนางอ้น
เพิ่นกินอันบ่เบิดหั่นแหละ เอาสิซะ กลับก่อนเนาะ
เรากลับก่อน คือเรากินบ่เบิดซ้ำเนาะ มันหลายโพดเนาะ
เจอคลิปเนี่ย
ข่อยเป็นเสี่ยวก็เลยได้กินว่าสิซะ
<laughs> ได้กินแทนเสี่ยวเนาะ
เออนั่นน่ะ
แล้วเฮาก็สิมา ข้าวทอดให้สุกเฮาจังยวกได้น้องนัดแต่ก็สิ
สากเราอันได้น้ำหนักเนาะ
ตำบักหุ่ง ตำถาก็ได้เออ
เขาสิตำ
ตำแน่นก็ได้ลูก
อย่ามัน
แต่มันรู้ติเอ้าหยังนี่ล่ะเลิกโรงเรียนมาคือเป็นคนแถว่าสิเกลือเป็ดเกลือไก่วะเนี่ย โอ้เก่งเว้ย อ่าน รู้จักความน้องลุงพี่น้องเอ้ย เลิกโรงเรียนมาก็เกลือเป็ดเกลือไก่ให้แม่ล้างถ้วยล้างบวง ปัดเฮือนปัดซานแล้วก็ เด็กดีตัวนี่เนาะ บ่ได้ออกเฮือนไปเล่นไส ตำมันแหละก็เอามักเล่นมาใส่ลูกเด้อเอา
สากเราอันได้น้ำหนักได้ไหมเขาบอกมันหนักดีเห็นนั้นแบบมันลงค่ะ
ฮะ มันได้น้ำหนักเนาะ นะบ่จะเค็นแจ้งบ่นะสุกเรียบร้อยแล้วบ่น้องนัด
สุกแล้วชิมต่อไป
น้ำมันน่ะนะป้าย่อยขนาดเลย เอามันจะเด็ดก่อน สุกแล้วก็ ทอดจักจั่นพี่น้อง แซ่บอีหลีอะหรอ ไปตาซื้อไว้อยู่หั่นเนาะ เฮาต้องนึ่งไว้เนาะอ้นเนาะมันจักจั่นนี่เนาะ
ทางไหน
เอากาบมันลงรถ
ลงมามันขม
บ่ขมเชื่อมัน เอาใส่อีกมันสิบ่สม
ใส่ก่อน ประเด็กไอ้หน้าไปใส่ได้เนาะ
เออ หอมแซ่บเนาะของกะหน้าเฮ็ดนะ พอแล้วพอแล้วบวงแดงบัดนี้ หอมอีดีไปเลย กินข้าวกินน้ำกันแล้วจะจังว่ากันพี่น้อง
อีกเนาะ
เอาอีกฝาแดงมาจากนัวเออฉันเป็นบ่วงรถ
ประเด็กไอ้หน้าเห็นเลย
หมดแล้ว
หอม
เอามาหุงลงมาหนึ่ง
ข่อยมีนะ
นั่นล่ะเออ
สางของสมสาง
นางอ้นก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะเอาเลยฉลองนะอันนี้กันนี่แหละฉลองตำบักหุ่ง
จะลงตำบักหุ่งแล้ว
เพราะว่าเงินหมดแล้วนะไปอ้น
เบิดแล้วกระเป๋าแปรแล้วพี่น้องเอ้ย้
กระเป๋าแป้ได้พี่น้องเอ ยมาเนาะเอาไปซื้อแล้วก็หมดเลยเงิน
แม่นล่ะ
สิเหลือบ่เนาะชิมมึงดูหาชิมดู
ชิมดูหาโซนจะแซ่บบ่แซ่บเลย
แซ่บอยาก กินพันกินเอาก็แซ่บเนาะ
เออดมกินเบิ่ง
อีแบบ
โอเคบ่
เผ็ดอะไรเนี่ย
เผ็ดแห้งบ่เออล้างโคกมาอยู่พุ่นเด้อ
ทางนี้เหรอวะ
ต้องเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทอดจักจั่นตำบักหุ่งผักกินกับพี่น้องมากินนำกันเด้อสุขุสุคน ผักอันนี้บ่บังนะจักจั่น
อ่ะคิดคิดคิด กินเขาเนาะ
มามากินนะ
เมนูเลี้ยงคนเมื่อยเนาะ
เออเมนูเลยมันถือต้อง ว้าเผ็ดเลยเนาะ เผ็ดพริกจนหาดหนึ่ง
แม่น้อย
ข้าวงามหักแข็งเลย
เขางามหักแข็ง
งามมาแกง
สบายดีจ้าจ้า
แน่นอนแข็ง มื้อแรกสิหุงข้าวกิน
มันคือนั่นบ่ จางๆเขาละ บ่จางบ่
มาชิมก่อน
อืม แบ่งให้
จางเหรอ ใครบอกเลยอ่ะ
บ่พอ
มันเค็มบ่คุณเจ้า
มันสิเข้มทางอ่อน
แบตนางหงตังคนนั่นดิ
ราคาสึกเนาะ
จะทนนะ
ถ่ายแท้ถ่ายว่า ลงหา70ไปเพิ่น ของคอยบกว่าบว่าบว่าบว่า
คนไทยคนจะมืดมือคนไทย มาอันนัดเขา เออ
มันพอถ่ายอยู่นี่
พอถ่ายนะภาพมันก็โอเคอยู่ งาม
มันหักบอกกันสั่นซื่อๆ แบตทน เต็มไวแบตทนอีก สากเต็มไวอีก
คือดีมีอยู่จริง
รักแท้ รุ่นใดนี่หาซ้ำชุ่มบ่หรือว่าหยัง
บ่ อ่านบ่ออกน้องละอ่าน บ่มีแต่กระสุนจริง
2 ล้านปลายบ่
5,000ปลายเท่าใด
3 ล้านปลายจังพอแล้ว
3 ล้านไป
แพงด้วยน่ะ
ลุงเอ้ย เป็นบ่เขา
ไม่กินข้าวกับแมงจันทอดลูก แซ่บเลยเนาะเนี่ย
ทอดปลาบ่ซะ
ทอดปลา
ไม่อยากมาเขา
กินบ่ทอดปลา ไอ้นัดทอดนี่กิน
กินบ่
เดี๋ยวพาเอาเด้อโทรศัพท์เจ้าฮะ มาเห็ดเวียกอยู่ไปหาน้องไป
เราทางความเนาะทางลุง มันใจเดียวกับน้องนัด เลี้ยงง่ายเนาะ ลูกเขาก็บ่อีบ่แอะเลี้ยงง่าย จำหงแสบเลย มันความคำใส่เองเข้มแน่เนาะ โอเคเลยนัดเลย เป็นจังซี่เลย ขายได้รบ เผื่ออนาคต
มีประเด็กไอ้หน้าแห้งแซ่บ
เป็นน่ะก็น่าเฮ็ดมาเฮ็ดได้บ่ แซ่บแซ่บ
แซ่บได้
มันหอม
แล้วเอามาต้ม
ต้องต้มใส่กะปิ ต้องต้มใส่กะปิ
อะไรมันยังอีกมั้ง
น้ำตาล
ไม่ได้มากระทินบ่
แป้งนัว
ก็น่าเครียดเป็นเนาะ
มื้อนั้นเราตำเลย
เฮ็ดไว้ไหม ถ่ายคลิปมันไหม เอาคลิปมันเถอะ
เสียงยังบ่เจ้า
อะไร
เออหมอนไปใส่เบาะทุกห้องความจริง
ให้เรานอนรถพักผ่อน
ห้อง พัดลมเขาแพงมาอย่างนึง
มีบ่เท่าไหร่
แม่น อันนั้นปลั๊กเสียบถึงจะเอาไปได้จ้ะ
อยู่เฮือนเอาพวก
ก็บ่มีละ
ห้องทองเอามาหา
ห้องไหม
ห้องทองไหม
เสียบถึงจะเอามาได้
ก่อนนะ
เอาปลั๊กเสียบเขาอ้นมาแน่
ยายเด้ถามหายายเด้อ
ไม่เท่าเด้
เรามาก่อนถามเรา มันนอนเฮือนก่อนเราเย็นสบายแล้วว่ะ คือสิบ่เจ็บแล้วว่ะสิบ่เจ็บบ่โซ
เพื่อนเพื่อนหาเงินไม่หนาวหาอ้าว
เพื่อนนางตีแม่ไว้ไปนอนของแอนมา บ่ มานอนนอนเดินเฮือนของนอน คือสิบ่เจ็บบ่โซแล้วว่ะ เมื่อไหร่ อยู่เฮือนไทยกับอยู่
มันอะไรเนาะ
อยู่เฮือน
มาเอาทิชชู่ให้แม่จ้ะปะ
ยามนะ เออย่อเลย เอาไปกินข้าวไอ้ซุยไอ้ซุยเห็ดแกงปวกคนฟ้ากิน ไปลอง เห็ดให้แม่กินไปว่า บอกว่า ย่างเลาะลงแม่สามหลังคาเฮือนนี่ เฮือนใดก็ลูกสาวอันเขาหมดเขาอยากเงินหลังใดสั่งเขาเห็นยังก็สั่งรถมึงก็กินให้ไอ้นี่มึงกินอันนี้
หลังนั้นคือสิสั่งบ่ได้แล้ว
บ่ได้ดอกหลังนึง เราอยู่คันผัวเรานะอุ่นนะ ได้คันผัวเรานะได้ เออมาเสียบเสียบไปต้องสันลมมาหาเนี่ย ยายเด้ ไม่เท่าอยู่ไส
แล้วนั่งอยู่หันคอยบอกแล้วนะแล้วบ่มา
เออก็ยาแล้วจะหน่อยเขาจะ เดินนัด
เสียบไว้ไว้
เดี๋ยวตำหุงกับมัน
พัดลมเอามา
เสียบรถ แม่มันก็มาอยากนอนนอนในเดือนนะ เราทำอยู่เนี่ยเราสิมาดึงไฟลง เดือนหน้านี่แหละแล้วป่ะ
โซนพัดลมอยู่ในโซน
เอ๊ะ
เนี่ย
ตัว เด็กเจ้า
ไป ส่งอาหารมัน ลาคนจ้าลูกลาลุงป้าครับ ลาไหม
ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพบกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง